สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ EP ก่อนหน้านี้นะคะ ได้ทำเป็นคลิปพระบัวเข็ม องค์บูชาหน้าตัก2นิ้วไปนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะเป็นพระอุปคุตซึ่งเป็นองค์ขึ้นคอค่ะ สำหรับพระอุปคุตที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นพระอุปคุตมหามงคล รุ่นสร้างบารมีของครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนั้นนะคะในปี 2550 นะคะ ชื่อวัดนะคะจะเป็นชื่อวัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณนะคะ แต่ว่าชื่อณปัจจุบันนี้คือจะชื่อวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ นี่ค่ะ สององค์นี้นะคะจะต่างกันตรงที่ว่าองค์หนึ่งจะปิดทอง ส่วนองค์หนึ่งไม่ได้ปิดทองนะคะ นี่เดี๋ยวให้ชมกันใกล้ๆเลย พระอุปคุตนี่บอกเลยว่าทางด้านล้านนาเนี่ยจะเคารพนับถือกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในพระบูชามหาเศรษฐีด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นพระที่ขจัด มารด้วยนะคะ เว้นวรรคนานไปหน่อยค่ะ เพราะว่าแกะพระอยู่ค่ะ เนื้อเหนียวดีค่ะไม่เปราะด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอดีว่าจะต้องรีบจัดส่งให้ผู้มีอุปการะคุณนะคะ แล้วก็1ใน2องค์นี้เนี่ยในเว็บไซต์นะคะ มีแค่องค์เดียวนะคะ ต้องส่งไปให้ผู้มีอุปการะคุณด้วยนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าพระรุ่นนี้เนี่ยออกตั้งแต่ปี 2550 แล้วนะคะ ปีนี้ 2565 เนาะ15 ปีแล้วนะคะสำหรับพระรุ่นนี้นะคะ จริงๆเนี่ยกลัวเดี๋ยวออกเสียงล้านนาผิดนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่ารุ่นสร้างบารมีใช่ไหมแต่ว่าเรากลัวเรา ออกเสียงผิด <laughs> นะ ก็คือเขาบอกรุ่นสร้างบารมี นะคะ ก็คือพระรุ่นนี้เนี่ย ครูบาอริยชาตินะคะ ก็จัดสร้างมาตั้งแต่รุ่นแรกๆแหละปี 2550 นะคะ ครูบาอริยชาตินะคะ ท่านก็เป็นพระเกจิสายล้านนาที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศค่ะ ในเหตุที่ท่านอยู่กรรม หรือว่าเขาเรียกว่าเข้านิโรธกรรมค่ะ เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน สำหรับการเข้านิโรธกรรมนี้นะคะ ตามคัมภีร์ของพุทธศาสนาฝ่ายล้านนาเชื่อกันว่า พระอริยบุคคลระดับพระอนาคมีขึ้นไปเท่านั้นที่ทำได้ค่ะ เพราะถ้าเข้านิโรธแบบเต็มกำลังก็คือ ไม่ฉัน ไม่ถ่าย ไม่พูด ไม่จา นั่งภาวนาตลอดเป็นระยะเวลา 7 วัน 7 คืน ถือว่าเหนือเวทนาทั่วไปที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ แต่สำหรับครูบาอริยชาตินะคะ ท่านเรียกการเข้านิโรธของท่านว่าการอยู่กรรมค่ะ ซึ่งจะกระทำโดยการให้ปลูกกระโจม มุงด้วยหญ้าแฝก และบริเวณภายนอกโดยรอบกระโจมทั้ง4ทิศนะคะ ก็จะปักไม้มงคลเป็นเขตสังฆาวาสเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายภูตผีปีศาจทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลายไม่ให้เข้ามาในบริเวณกระโจมที่นิโรธได้ค่ะ และภายในกระโจมนะคะ ก็ให้ขุดหลุมลึก 50 เซนค่ะ ปูรองด้วยหญ้าคาแห้ง เพื่อให้ครูบาเข้าไปนั่งภาวนาอยู่กรรม โดยที่ท่านนะคะจะนั่งภาวนาอยู่ในกระโจมนี้เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ก็คือท่านจะไม่พูดไม่จาไม่ฉันอาหารหนัก ฉันแต่เพียงน้ำสะอาดที่กรองผ้าขาวบาง เนื้อละเอียด 7 ชั้นเท่านั้นค่ะ การอยู่กรรมทุกปีของครูบาอริยชาตินะคะ ก็จะมีชาวบ้านและพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูแลด้านนอกกระโจม และรอที่จะใส่บาตรครูบาอริยชาติในวันที่ท่านออกนิโรธเมื่อครบ 7 วันค่ะ เพราะเชื่อกันว่าใครที่ได้ใส่บาตรครูบาอริยชาติในวันแรกที่ท่านออกนิโรธนะคะ อธิษฐานสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นตามที่ปรารถนาเลยค่ะ นับว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญแรงมาก และสำหรับพระอุปคุตนะคะ ท่านเป็นพระอรหันตสาวกที่มีมหิทธานุภาพมากๆเลยค่ะ พระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่องเลยนะคะว่าเป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทั้งหลายในด้านอิทธิฤทธิ์แล้วก็มีฤทธิ์อำนาจในการปราบศัตรูหมู่มารทั้งหลาย รวมทั้งยังบันดาลโชคลาภป้องกันพยันอันตรายโดยเฉพาะภัยทางน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์ปรากฏหลายครั้งนะคะว่าผู้ที่มีพระอุปคุตบูชาอยู่กับตัวแล้ว จะแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี มหาอุด และโชคลาภเมตตามหานิยมค่ะ ทั้งสององค์นี้นะคะจะเป็นรุ่นสร้างบารมีที่ครูบาอริยชาติท่านจัดสร้างขึ้นค่ะ องค์หนึ่งจะทาทองส่วนอีกองค์หนึ่งไม่ได้ทาทองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันแบบใกล้ชิดกันค่ะสำหรับองค์แรกค่ะ ด้านข้างขององค์พระอุปคุตนะคะ จะมีคำว่าอริยจิตโตค่ะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะจะไม่ได้ทาทองค่ะ และด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือ วัดแสงแก้วโพธิญาณค่ะ มาดูที่ใต้ฐานกันต่อนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะกำลังโฟกัสนี่ค่ะ ก็จะมีการเขียนโค้ดไว้ด้วยนะคะสำหรับใต้ฐานค่ะ ด้านหลังขององค์พระนะคะ สังเกตเลยนะคะว่าจะเป็นรอยนิ้วมือนะคะ พระรุ่นสมัยปี 2550 นะคะ ก็จะเป็นการกดมือซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นการจัดสร้างพระรุ่นแรกๆเลยนะคะ ของครูบาอริยชาตินะคะ พระก็จะองค์เนื้อหนานิดนึงค่ะ มาดูองค์นี้ต่อค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นองค์ทาทองค่ะ ก็คือออกมารุ่นเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่ว่าองค์หนึ่งทาทองและองค์หนึ่งไม่ทาทอง ใต้ฐานก็มีการเขียนโค้ดเหมือนกันแบบนี้เลย นี่นะคะ และด้านข้างค่ะ ก็จะมีคำว่าอริยจิตโตค่ะ ด้านข้างขององค์พระนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งค่ะ วัดแสงแก้วโพธิญาณเหมือนกันค่ะ จะสังเกตว่าน่าจะเป็นการเขียนมือในขณะที่พระยังไม่ได้แห้งดีด้วยนะคะ ลายมือสวยมากๆเลย พระอุปคุตนะคะ ท่านเป็นพระอรหันตสาวกผู้เดียวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เจาะจงให้ปราบพญามารค่ะ พระอุปคุตนะคะ ท่านจึงเสกตนเป็นหมาเน่าคล้องคอพญามารประจานไปทั่วจักรวาล ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะนิพพานนะคะ ท่านก็ได้สั่งให้พระอุปคุตค่ะ ให้อยู่รักษาพระศาสนาเพื่อรอท่าศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรค่ะ จนจวบปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าพระอุปคุตนะคะ ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจำศีลอยู่ณกลางสะดือทะเล ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนสิ่งใดนะคะ มักจะอาราธนาให้ท่านช่วยเหลือ ก็จะประสบผลสำเร็จทุกครั้งไปค่ะ และนี่ก็คือภาพและเรื่องราวของพระอุปคุตมหามงคล รุ่นสร้างบารมี ของครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ที่ออกเมื่อปี 2550 ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ให้ชมแบบเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ด้านหน้านี่นะคะ และใต้ฐานขององค์พระค่ะ ก็จะเขียนโค้ดไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะ 1 ใน 2 องค์นี้นะคะ ก็มีผู้มีอุปการะคุณได้เช่าบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมจัดส่งค่ะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ และมาชมด้านหลังกันต่อค่ะ นี่นะคะที่บอกไว้นะคะว่าเป็นการกดมือค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นลายนิ้วมือด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพราะว่ากระดิ่งเนี่ยแหละค่ะ เขาจะคอยเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆขึ้นมาในช่องเราค่ะ เพราะว่าวัตถุมงคลที่อยู่ในเว็บไซต์ในช่องเรานะคะ ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะนำมาทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ